สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปไหว้พระที่วัดถ้ำผึ้งดาวดึงนะครับ หรือว่าวัดป่าถ้ำผึ้งนะครับ ตามป้ายชื่อนะครับนี่ครับ วัดป่าถ้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ บันไดทางขึ้นวัดป่าถ้ำผึ้งนะครับ คุณผู้ชมครับ หรือว่าศูนย์ อบรมภาวนาสมาธินานาชาติหลวงปู่สวง วัดป่าถ้ำผึ้งนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะครับ สำหรับวัดป่าถ้ำผึ้งนะครับ ก็เป็นวัดที่ หลวงปู่สวงนะครับ เคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ ที่นี่จะมี พระนอนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ อยู่ข้างบน ไว้ให้กราบไหว้บูชานะครับ และนี่ก็คือ วัดป่าถ้ำผึ้งนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะมี พระนอนองค์ใหญ่นะครับ ไว้ให้เรากราบไหว้บูชาข้างบน บริเวณโดยรอบๆนะครับ ก็จะมี หน้าผา แล้วก็มีเป็นภูเขานะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นช่องของหน้าผา ให้เดินช่องเลียบหน้าผาไปชมวิวได้นะครับ ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม แต่ผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะไหว้พระอยู่บริเวณแห่งนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือวัดป่าถ้ำผึ้ง อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ